ด้วยทีมงานของเราสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
บ้านหลังนี้ที่แม่สร้างมา ด้วยความรักเมตตา ให้ลูกอาศัย อยู่กิน แม่เพียรสั่งสอนไม่เว้นทั้งศาสตร์และศิลป์ ป้องแดดฝนทั่วแผ่นดินทุกผู้ทำกินในถิ่นเคหา ลูกมะลิเป็นรั้วแห่งรักแม่ใส่ใจปกปัก ดูแลลูกทุกชีวา จากเหนืออีสานกลางใต้อยู่ร่วมชายคา บุญคุณสูงคำลำฟ้าแม่ปลูกศรัทธาด้วยความเอ็นดู งานอาชีพแม่เสริมแม่ส่งฐานะลูกจึงมั่นคงเป็นแรงส่งให้ลูกยืนสู้ นับจากวันนี้ จะขอยกย่องเชิดชู ให้โลกสดับรับรู้แม่เป็นดังครูผู้ให้ วิชา บ้านหลังนี้แม่เป็นหลักชัยเป็นร่มโพร่มใส ให้ไออุ่นคุ้มเกล้า เกศา ถึงเรือนคราได้แม่เป็นแรงใจรักและศรัทธา ขอทดแทนคุณแม่ล้นฟ้า สืบเจตนาชั่วนิรันดร บ้านหลังนี้แม่เป็นหลักชัยเป็นร่มโพร่มใส ให้ไออุ่นคุ้มเกล้า เกศา ถึงเรือนคราได้แม่เป็นแรงใจรักและศรัทธา ขอทดแทนคุณแม่ล้นฟ้าสืบเจตนา ชั่วนิรันดร
ครับหลังจากหายชุดนี้แล้วนะครับเรา
ขอแรงใจกอดเอาไว้หากยังมีชั่วชีวีขอ FC บ่ลาไกล
ครับสำหรับช่วงนี้พบกับการไล่ลำถวายมือ ของทางด้านศิลปินทีมงานการแสดงครับ
การแสดงฉากนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมครับ เรียกว่าการรำเพลงช้า ออกเพลงเร็ว ซึ่งเป็นการเคารพต่อพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชัยนาท บุญญาบารมีของหลวงปู่สุข และบุญญาบารมีของพ่อปู่ฤาษีทั้ง108ตนดลบันดาลดลให้ศิลปิน ที่ร่วมการแสดงในค่ำคืนนี้นำทีมการแสดงโดยพระเอกน้องซันวงศธร และ นางเอกหมอลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทอง พร้อมด้วยพลพรรคนักแสดงครับ ขนกันมาเต็มที่ทีมงานใหญ่ปรองยับจากลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง ศิลปินด้านหน้าเวทีครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อกลุ่มปิดหรือ มีตัว มีเลขกลุ่มปิดแล้ววันนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ พระเอกน้องซันและแพรวพราวแสงทองภูมิใจนำเสนอผลงานดีมีคุณภาพศิลปินดีลิเกดีศิลปินดีมีคุณภาพจากด้านนาฏดนตรีลิเกไทย ยกหน้าที่ให้แก่น้องซันวงศธร พระเอกวัลลภบุญยฤทธิ์ และศิลปินด้านหน้าเวทีครับวันนี้พบกับนางเอกผู้พี่นางเอกคนสวยน้องปรีรยา ติดตามมาด้วย นางเอกดาวร้ายดาวค้างฟ้าเสาวรส ด้านหน้าเวทียังมีอีกมากมายครับ EP 10 นี้เป็น EP ครบรอบ1ปีครับครบรอบ1ปีในการ แสดงไลฟ์สด ของแพรวพราวแสงทอง ท่านผู้ชม และก็พี่ๆแม่ๆแฟนๆ แฟนคลับ FC บ้าน SP บ้าน SP ก็มา ก็ขอให้โชคดีมีชัย รวยกันไวๆ อนุรักษ์ลิเกไทย แล้วก็อนุรักษ์หมอลำซิ่ง แพรวพราวแสงทองกันไว้ ในใจท่าน เพลงช้าสู่เพลงเร็วครับ ชับเชิบ ชา ชา ด้านหน้าเวทีพบกับศิลปินฝ่ายหญิงจำนวนหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ พบกับการแสดงในท้องเรื่องดีมีสาระ EP 10 นี้ ยกคุณงามความดี ยก ยอดสมนาคุณให้แก่ผู้ชมผู้ฟังที่ จะซื้อ ตั๋วกันเข้ามาดูจะซื้อบัตรกลุ่มบัตรปิดกันเข้ามาดูกลุ่มปิดกันเข้ามาดู คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับได้ชมแพรวพราวแสงทองได้ชมแพรวพราวแสงทอง ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องวันนี้แพรวพราวแสงทองจะแสดง นาฏดนตรีหรือลิเก นวนิยายชีวิตนวนิยายชีวิตเป็นอะไรเดี๋ยวมาชื่นชมเดี๋ยวมาชมกันรอชม นางเอกสวยลูกทุ่งสาวหมอลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทองกันนะครับพร้อมด้วย นักแสดงที่ขนกันมาจาก ตำนานลำซิ่งแพรวพราวแสงทองครับหญิงและชายมากมายกัน ด้านหลังเวทีครับ
ยิ้มหน่อยจ้า
ดนตรีไทย
เชิบเชิบ
รักพี่เถิดน้องจะซื้อทองให้ใส่สงสารคนจนรักดนตรีไทย EP หน้าอย่าลืมติดตามกันอีกนะครับยังไงก็สนับสนุน พระเอกน้องซันวงศธรและก็นางเอกลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทองกันด้วยนะครับ สาธุ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกพระสยามเทวาธิราชบุญญาบารมีของพ่อปู่ฤาษีบุญญาบารมีของหลวงปู่สุขจังหวัดชัยนาทจงปกปักรักษา แฟนคลับ FC ท่านผู้ชมที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดปกปักรักษาศิลปินพลพรรคนักแสดงทั้งชายและหญิงที่มาแสดงในค่ำคืนนี้โชคดีมีชัย ใครปรบมือดังๆใครปรบมือดังๆใครปรบมือดังๆขอให้สุขภาพดีร่ำรวยกันตลอดปีเลยจ้า และช่วงนี้ครับพบโชว์พิเศษครับจากลำซิ่งแพรวพราวแสงทองครับงิ้วตอกต้อนครับ เป็นโชว์สวยๆจากแพรวพราวครับท่านผู้ชมครับเป็นโชว์สวยๆจากลำซิ่งแพรวพราวและทีมงานครับรับชมรับฟังกันในโอกาสนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ
โอ้ยอายเอ้
ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับเสียงปรบมือนะฮะ
ย สาวหมอลำคือดองนี่ไม่ปองแต่คุณพี่ มาผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย งิวต้องตอนละแขนอยู่แปรไปงิวต้องตอนละแขนอยู่แปรไปลมภาษีนุ่ยในพัดใบต้องงิว ต้องงิวต้องงิว ว่านั่นเด้อฟ้านั่นเด้อละเจ้าผู้แบกสีสิวแพงสีสอยนางอยากรวมผู้สายน้อยสายนั่นละเจ้าผู้แก้มแปดแบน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 แต่แล้วพี่ชายเอ๋ยไม่ได้รวมแฟนแฟนใส่ซื้อหนึ่งหมื่นทวีแต่ซื้อหนึ่งหมื่นทวีแล้วคนใจดีจังพี่มีราศีสลังเอ๋ย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นถ้ายังไม่มีน้องนี่ขอจองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราตั้งเพิ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไม่เอ่ยยุคให้เทคอย่าเก๊กอยู่เลยมาเสยเตยเบยเดี๋ยวให้เขาเตยไปสอน งิวต้องตอนละแขนอยู่แปรไปงิวต้องตอนละแขนอยู่แปรไปนั่งกะนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน
นี่คือความสวยความงามของ
ว่า
ทีมงานการแสดงของ
นั่นเด้อฟ้านั่นเด้อละนางอยากจับส่วนอ่อน
หมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง
ส่วนอ่อนมาติกะส่วนอ่อนส่วนอ่อนของไอจากวางจากวางจากวางเสร็จแล้วคิงบางเอ๋ยเจ้าผู้ปัวดอกตังสนน้องนี่แม่ท้อแม่สนน้องนี่แม่ท้อแม่และเห็นแก่หน้าน้องแน่
มอบให้กับเป็นของขวัญฝากจาก การแสดงครับนี้ กราบขอบคุณอย่างยิ่งครับสำหรับพี่น้องชาว และด้านวิธีการแสดงและ FC ทางด้านกลุ่มปิดทุกท่านนะครับ
พอสีเพเอ้ยใส่เอีย
คืนนี้พบกับทางด้านเป้ โจโยกไทยสกุลทอง
งิว ต้องตอนละแขนอยู่แปรไปงิวต้องตอนละแขนอยู่แปรไปนั่งกันนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน
เฟเกเร บัณฑิตปัญญาพร ดาวร้ายรามมาสิง แสงประทีป
ว่า นั่นเด้อฟ้านั่นเด้อละนางอยากจับส่วนมอนส่วนมอนมาติกะส่วนอ่อนส่วนมอนของไอจากวางจากวางจากวางแต่แล้วคิงบางเอ้ยเจ้าผู้ปัวดอกตั้งสนน้องนี่แม่ท้อแม่สนน้องนี่แม่ท้อแม่และเห็นแก่หน้าน้องแน่พอสีเพ เอ้ยใส่
ในช่วงนี้ช่วงผสมผสานระหว่างลิเกกับหมอลำนะช่วงนี้เป็นโชว์ของ ทีมงานของบอสแพรวพราวนะครับ เย้ ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งนะครับแฟนด้านหน้าเวทีการแสดงขอบคุณมากครับ ครับมีรักแฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรัก ช่วงนี้ให้ศิลปินรับรางวัลกันก่อนนะครับคนละ 2-3 พันก็รับกันไปนะครับ ยาวแย่ไปครับสนุกสนานนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้คนละ 1,000 บาทนะฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ
เหรอ เหรอ เหรอ
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ ศิลปินในทีมงานการแสดงของ ลิเกลำซิ่ง ในรอบค่ำคืนวันนี้ น้ำใจท่านสูงยิ่งนะครับกับคนอย่างยิ่ง วันนี้ขอให้ถูก10 ล้านนะครับทุกท่านเลยนะครับ ครับมีรับแฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักณช่วงโอกาสนี้ ฟังเพลงโรงวาเป็นเพลงสุดท้ายของการแสดงรอบนี้ครับท่าน
เริ่มแล้วจ้ะแม่จ๋ายายจ๋า จากพวกเราทีมงานชาวคณะ น้องซัน
แผ่นดินไทย ไม่เคยไร้พระเจ้า แผ่นดิน เป็นน้ำที่ปริน เย็นเก้าเกษา ตั้งแต่สมัย สุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพ เมืองฟ้ามน ประวัติศาสตร์ไทยบอกเราไว้ให้โลกเรื่องเรือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่ ใคร ร้อน เพื่อนบ้านหอยหิว สาเสพเนจร มีที่รับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่า เศร้า เรามีแต่เขา ไม่มี มีความห่วงหา อาทร ทุกๆนาที มีความปราณีจากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงสิ้น เหนื่อยนักแล้ว ดวงแก้ว ของแผ่นดิน ทั่วทั้งธานิน โลกนี้มีเพียง องค์เดียว
เฮ้ ฮัทเชยเฮ้ยฮัทเชยเริ่มแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋า ศิลปะทีวีมาทีไทยฝากด้วยช่วยกันเชียร์จากพวกเราทีมงานคณะลิเกน้องซันวงศธร ควบคุมทีมงาน คุณวันลบ
น้องซันแพรวพราวมาแล้วจ้า
เริ่มแล้วจ้า เย้
เฮ้ เฮ้
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า ลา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 
พระเอกน้องซันมาแล้วจ้าพระเอกน้องซันมาแล้วจ้าแพรวพราวก็มาแล้วจ้าแสดงแล้วจ้าแม่จ๋าแม่ตาหวาน
เชื่อเชื่อ
ความรักของกูจนล้นจากใจ ไม่มีความหมายรักใครไม่มีราคา จากนี้ขอมีเหลือแต่น้ำตาใจจะไม่ปรารถนาเมตตาเพราะว่าข้าจนโอ้นางฟ้าใหญ่ไม่มาเห็นให้พรช่วยดับความร้อนเล่าร้อนร้อนละเต็มทน
จ๋าจ้า
ออกอายเกิดมาเพราะว่ายากจนใจข้าผู้ชายจะล้นหน้ามนต์พระเจ้าหัวใจ เพิ่งรู้ว่าไม่รักออกแค่ผักลักละลาย ฟังเสียงเศร้าฟังสะโอกมันดังวีหอกพระเนจรไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้
เฮ้เฮ้จ้า
คำนี้พี่จะนอนใน
เชื่อเชื่อ
อยากจนขาดคนเห็นใจสามวัยอยู่ในเนื้อทองวาสนาเกิดมาน้อยสุดทานแต่แต่ละพันวิมานเขาแย่งไปของระฟันตื่นพันเห็นภาพหลงปองยิ่งหนึ่งภาวะวิตรองเรียกข้าประคองรักตนหา
เฮ้
รู้ว่าไม่รักออกแทบหักรักละลาย
ให้รางวัลแขกได้นะจ๊ะ
ฟังเสียงเศร้าฟังสะโอกไม่ดังวีหอกพเนจรไปทิ้งพี่อยู่เดียวได้คำนี้พี่จะนอนในอยากจนขาดคนเห็นใจสามวัยอยู่ในเนื้อ
เฮ้เฮ้ จ้า
รับมาสิงรับมาสิงก็มาจ้า
ทอง วาสนาเกิดมาน้อยสุดทานแต่แต่ละพันวิมานเขาแย่งไปของราฟันตื่นพันเห็นภาพหลงปองยิ่งหนึ่งภาวะวิตรองเรียกข้าประคองรักตนหา
เพนพักก็มาจ้าเพนพักก็มาแล้วจ้าน้องบอยก็มาจ้า ไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 10 ครบรอบ1 ปีแสดงแล้วจ้า